ศีลห้ามีที่ไหน ความสงบสุขย่อมมีที่นั้น ดังเช่นบัดนี้ โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า มีทุกจังหวัดของประเทศไทย ถ้าศีลมีศีลห้าแล้วแน่เหลือเกินว่า ความปรองดองสมานฉันท์มีแน่นอน
โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ถือกำเนิดเกิดขึ้นด้วยความเมตตาของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ประธานผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชในขณะนั้น โดยได้ดำริโครงการดังกล่าว ถวายและมอบให้กับคณะสงฆ์ร่วมกับรัฐบาลดำเนินการภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการมหาเถรสมาคม ซึ่งมีสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นหน่วยงานรับผิดชอบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดความสามัคคี ปรองดอง สมานฉันท์ นำไปสู่ความสันติสุขแก่ประชาชนในชาติ ด้วยการน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ศีลห้า มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต
ปาณาติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี กาเมมุสาสุราเม ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้ พุทธองค์ตรัสไว้ ชี้ทางใจให้ภาคเพียร เบญจศีลเบญจธรรม ท่องจำสมัยเราเป็นนักเรียนธรรมะไม่เคยแปลเปลี่ยน แต่เรายังจำได้ไหม มาทวงคำมั่นหมู่บ้านศีลห้า ถือเป็นพันธะ ชาวพุทธทุกคนทั่วไทย สำนักพุทธขับเคลื่อนธรรม จุดเทียนสว่างที่กลางหัวใจ สังคมจะร่มเย็นได้ ศีลธรรมในใจต้องมี เบญจศีลว่ายังไงไหนลองท่องมา
ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ข้อสองห้ามลักทรัพย์ ข้อสามห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อสี่ห้ามพูดเท็จ ข้อห้าห้ามดื่มสุรา
แล้วเบญจธรรมทั้งห้าว่าอย่างไร ไหนบอกชัดๆอีกที
ข้อหนึ่งเมตตากรุณา ข้อสองสัมมาอาชีพ ข้อสามกามสังวร ข้อสี่ต้องมีสัจจะ ข้อห้าสติสัมปชัญญะ
ศีลห้าข้อทำห้าข้อ ทำใจ ทำได้สักข้อหรือยัง มีศีลสุขล้ำมีธรรมสุขใจ วอนพี่น้องไทยช่วยกันใส่ใจจริงจัง ยุคสมัยสื่อออนไลน์ทั้งโถมโจมตีใจเราทุกทางมีศีลมีธรรมเคียงข้าง ชีวิตพบทางสุขใจ เบญจศีลว่ายังไงไหนลองท่องมา
ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ข้อสองห้ามลักทรัพย์ ข้อสามห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อสี่ห้ามพูดเท็จ ข้อห้าห้ามดื่มสุรา
แล้วเบญจธรรมทั้งห้าว่าอย่างไร ไหนบอกชัดๆอีกที
ข้อหนึ่งเมตตากรุณา ข้อสองสัมมาอาชีพ ข้อสามกามสังวร ข้อสี่ต้องมีสัจ จะ ข้อห้าสติสัมปชัญญะ
ศีลห้าข้อธรรมห้าข้อ ทำใจ ทำได้สักข้อหรือยัง มีศีลสุขล้ำมีธรรมสุขใจ วอนพี่น้องไทยช่วยกันใส่ใจ จริงจัง ยุคสมัยสื่อออนไลน์ทั้งโถมโจมตีใจเราทุกทางมีศีลมีธรรมเคียงข้างชีวิตพบทางสุขใจ มีศีลมีธรรมเคียงข้างชีวิตสมปรารถนา ทุกหมู่บ้านรักษาศีลห้าสังคมน่าอยู่ อย่างยืน